แล้ว ลงโทษตามความผิดที่กระทำ เช่นโกงน้ำมันของชาติ นะ แบ่งเส้นแบ่งเอาบ่อน้ำมันในชาติเราไปแบ่งให้ประเทศอื่นอันนี้โกงน้ำมันของชาติ ให้กินน้ำมัน ประหารด้วยให้การกินน้ำมัน หน้ากระทรวงพลังงานเลยเอาน้ำมันกรอกแต่ก่อนกรอกเพื่อเป็นระบอบประชาธิปไตยให้เขาเลือกก่อน
เลือกอะไรครับ
เอาดีเซล หรือแก๊สโซฮอล์หรือน้ำมันเครื่อง
โอ้ยังเลือกได้หลายนี่นี่
เลือกได้ฮะบางคนท่านประธานหน่วยงานบางหน่วยงานอย่าให้เอ่ยชื่อเลยว่าเป็นกระทรวงทบวงกรมไหน โกงแม้กระทั่งรถดูดซ่วม ท่านประธานรู้ไหมปีหนึ่งเนี่ยเราซื้อรถดูดซ่วมกี่คันฮะ ไม่ถึงสิบคัน
กี่คัน
คนเออกันทั้งประเทศเลย แต่มีรถดูดซ่วมไม่กี่คันนะท่านประธานที่ซื้อแต่ละปีเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อน้อยอยู่แล้วเนี่ยงบประมาณซื้อน้อยยังมาโกงอีกรถดูดซ่วมไม่ได้มาตรฐานเราจะลงโทษพวกนี้ฮะ
จะลงโทษยังไงครับ
ให้พวกนี้ไปดูดซ่วม แทนรถดูดซ่วม
จะดูด
แต่ถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยเราต้องให้เลือก
เลือกมีทางเลือกให้
จะใช้ก้านมะละกอหรือสายยาง ให้มันเลือกเอา นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนการที่โกงตรงโกงตึกเนี่ยผมเห็นด้วยกับท่านเสน่ห์ ใครโกงส่วนไหนก็ให้ไปกินหนักเบาไอ้ โกงเบาหน่อยก็กินทราย ให้มันไปกินทรายโกงหนักขึ้นมาอีกเอามึงไปกินเหล็กโกงหนักมึงไปกินปูน ไอ้ส่วนหัวหน้าตัวโกงให้ไปกินเหล็กเส้นท่านประธาน นะหนักที่สุดไปกินข้ออ้อยท่านประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องลงโทษไปตามความหนักเบาเกี่ยวข้องกระทรวงไหนโกงอะไรถ้าโกงจำนำข้าวก็ให้หุงข้าวเปลือกให้มันกินจนกว่าจะหมด
ให้กินข้าวเปลือก
คดีความ
ให้กินข้าวเปลือกเลย
ครับตอนกินไม่เท่าไหร่หรอกครับตอนถ่ายเนี่ยแหละครับท่านประธาน
สภาทอล์ค